โอเคครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็ หลังจากที่ ลองทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าตัว I-Motor Thunder Cross นะครับไปเมื่อตอน EP 1 นะครับ ก็ ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ดูมาชมนะครับ แล้วก็เข้ามาทิ้งข้อความ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำแนะนำต่างๆนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ก็ถ้าท่านจำได้นะครับว่าคลิปก่อน EP 1เนี่ยผมทิ้งไว้ว่า เดี๋ยวผมจะลองทำ วิ่งทริปไกลๆดูนะครับสัก100 โลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็คราวนี้เหมือนที่ผมแจ้งไว้เมื่อคลิปก่อนคือว่ามีประเด็นว่า ถ้าผมลองวิ่งสัก100 โลเนี่ย แล้วยังไม่มี วิธีที่สามารถชาร์จรถระหว่างทางได้เนี่ยมันจะมีปัญหาใช่ไหมครับ มีปัญหาขากลับ ผมอาจจะต้องเอากระบะที่บ้านไปยกรถกลับ ก็ยังไม่อยากทำอย่างนั้นก็เลยทิ้งท้ายคลิปไว้ว่า ผมต้องลองสั่งตัวอะแดปเตอร์ที่สามารถ ชาร์จผ่าน ตู้ ที่เป็นตู้ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ของปตท.หรือว่าจะเป็นของ PEA ก็ตาม คราวนี้ผมก็เลยได้ลองสั่งอะแดปเตอร์มาจากแอปออนไลน์นะครับก็จะเป็นนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน ตัวนี้มันจะเป็นหัว AC นะครับ เป็น CCS Type 2 นะครับ เราก็สามารถเสียบเข้าไปกับ ตัวชาร์จของปตท. หรือว่า ของ PEA Volta ได้เลยนะครับ แต่ขอให้จุดชาร์จนั้นต้องมี AC ชาร์จนะครับ เป็น DC ชาร์จไม่ได้ นะครับ แล้วพอเสียบตรงนี้ปุ๊บ เราจะทำไงต่อครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะ มันเป็นปลั๊กธรรมดาทั่วไปเลยครับ เป็นเหมือนกับ ปลั๊กไฟบ้าน เราก็เอาตัวชาร์จ รถไฟฟ้าเรานะครับ ที่ทางด้าน ศูนย์เขาได้แถมให้เรามาเนี่ยครับ เสียบกับฝั่งนี้นะครับ เสียบปุ๊บ เราก็เอาสายชาร์จไปชาร์จกับรถเรานะครับ แล้วไฟก็สามารถที่จะ เข้ารถเราได้เลยนะครับ เราก็แค่จะต้องมี แอปที่ใช้ชาร์จจากปตท.หรือ PEA นะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่แล้ว เพราะว่า ผมใช้รถไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยชาร์จ AC นะครับ เพราะว่า รถไฟฟ้าที่เป็นรถยนต์เนี่ยชาร์จ AC มันช้ามาก ก็จะใช้เป็นชาร์จ DC ส่วนใหญ่ ก็ยังมีปั๊มที่ ยัง support ตัว AC Charging อยู่นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ ปั๊มใหม่ๆเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เนื่องด้วย ไม่ค่อยมีคนชาร์จ AC เพราะฉะนั้นคนที่เขาลงทุนการทำตู้ชาร์จนะครับเขาก็ไม่เอา AC มาลง เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุน นะครับ ตู้ชาร์จที่มี AC ตู้หนึ่งก็ราคาจะสูงกว่าตู้ชาร์จ DC 2 หัวนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูนี่ครับ อันนี้ผมสั่งมาออนไลน์เนี่ยราคาไม่สูงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ600 กว่าบาท แล้วก็ผมลองเช็คแล้วนะเช็คขั้วทั้งหมดเนี่ย ลองเทียบกับตัวรถไฟฟ้าที่ผมมีอยู่ ก็ตัวขั้วก็ตรงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงคงต้องออกไปลองทดสอบดูนะครับว่าชาร์จแล้วมันเป็นยังไง เนี่ย ก็ดีนะครับผมว่า คนเขาก็ช่างคิดช่างทำนะ เดี๋ยวนี้อะไรมันก็สะดวกหมดนะ ใช้งานง่าย ตัวนี้เสียบเข้ากับหัว AC ของตู้ชาร์จนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมเอาอันนี้มานิดนึง ก็คือว่า ตัว สายชาร์จของตัวกล่อง charger ที่ทางด้านของ ศูนย์เขาแถมมาให้นะครับ ง่ายๆ อันนี้เสียบเข้าตู้ชาร์จใช่ไหมครับ ตรงนี้ เสียบเข้ากับปลั๊ก นี้ แค่นี้เอง ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ สามารถที่จะชาร์จไฟเข้ารถได้เลยนะ แต่คราวนี้มันยังมีประเด็นหนึ่งนะครับก็คือว่า ไอ้เครื่องชาร์จตัวนี้ นะครับ มันเป็นแค่72โวลต์8แอมป์นะครับ แล้วแบตตัวนี้มันอยู่ที่45แอมป์ อันนี้มันบอกอะไรครับไอ้8แอมป์นี่หมายความว่าอะไร8แอมป์นี่ก็หมายความว่า ไฟมันเข้าได้แค่8แอมป์ต่อ1ชั่วโมงนะครับ แล้วเอาเข้าจริงนะครับมันเข้าไม่ได้8แอมป์เต็มด้วยนะครับเนื่องจากมันมีความร้อนแล้วก็มีเรื่องของ การสูญเสีย ตัวกระแสในสายนะครับผมเคยลองวัดแล้วมันเข้าได้แค่5แอมป์กว่าเองก็ตีไปสัก6แอมป์เหมือนกันนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เราเนี่ยมันอยู่ที่45แอมป์นะครับ ก็ต้องมาดูว่า1ชั่วโมงเราได้แค่6แอมป์เองนะครับ6 5 30 6 6 36 6 7 42คิดดูดีนะครับถ้าแบตเราเหลือศูนย์แล้วเราต้องชาร์จให้เต็ม ต้องใช้ถึง7ชั่วโมงนะครับก็จะเต็ม เพราะฉะนั้น charger ตัวนี้นะครับ ที่ศูนย์แถมมานี่ ลืมไม่ได้เลยครับลืมไม่ได้เลย เพราะว่าสมมุติว่าเราจะชาร์จแค่ 50% เนี่ยเราต้องใช้ถึง4ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเอา charger ตัวนี้ ไปกับทริปกับเรานะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปหาซื้อเป็นพวกกลุ่มที่เป็นเรียกเป็น fast charger นะครับ มันก็จะชาร์จได้ประมาณสัก16แอมป์นะครับ16แอมป์ก็คือ2เท่าของตัวนี้นะครับ2เท่าของตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมอยากจะชาร์จสัก 50% เพื่อที่ให้รถวิ่งกลับมาได้เนี่ยนะครับก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นอีก ความท้าทายอย่างหนึ่งของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายุคนี้นะครับ ก็คือว่า แบตเตอรี่ครับ ลูกมันยังเล็กไปนะครับมันยังไม่เพียงพอที่จะเอามาใช้วิ่งทริปยาวๆหรือว่าตอบโจทย์การใช้งานระยะยาว นะครับ แต่อันนี้ก็เหมือนกับผมลองทำเล่นๆดูนะครับว่าถ้า เราจะวิ่งจริงๆเนี่ยมันจะวิ่งได้ไหม ก็คงจะวิ่งได้นะฮะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา ในการชาร์จนิดนึง แล้วคราวนี้ผมก็เลยลองไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ดูว่า เอ๊ะถ้าเราลอง อัปเกรดแบตละ อัปเกรดแบตให้มันวิ่งได้ไกลขึ้นเลยนะครับ คือของ I-Motor ในข้อเสียอย่างหนึ่งคืออะไร มันเป็นแบตลูกเดียวมันมีช่องใส่แบตอยู่ลูกเดียว นะครับ มันจะไม่เหมือนของ Sleek นะ Sleek มันมีช่องใส่แบตอยู่2ลูก พอใส่แบตได้ลูกเดียวในปัญหาคืออะไรนะ เราก็ไม่สามารถที่จะ ซื้อแบตอีกลูกนึงมาเติมได้เพื่อที่จะแบบว่าให้มันเป็น เพิ่มเรื่องของ ตัวแอมป์เนี่ยเพื่อที่จะให้รถวิ่งได้ไกลขึ้น เราก็ต้องซื้อแบตเตอรี่ยกลูกใหม่นะครับ ซึ่งผมไป ดูในตลาดมาแล้วนะครับแบตเตอรี่ที่จะยกลูกใหม่เลยเนี่ยนะครับ ตกอยู่ลูกละ 19,000 19,000 ก็คือแรงดันไฟอยู่ที่72โวลต์กระแสอยู่ที่65แอมป์นะครับก็มากกว่าเดิมประมาณสัก20แอมป์นะครับ20แอมป์ คราวนี้ถามว่า20แอมป์วิ่งไปได้ไกลแค่ไหน ก็ หลักๆเลยเนี่ย มันก็อาจจะเพิ่มระยะทางไปอีก50โล นะ 40-50 โลอันนี้ โดยการ เขาเรียกว่าคำนวณคร่าวๆประมาณ40กิโลได้ ก็จาก100โลเป็น140โล แต่ถามว่าเราต้องไปจ่ายเงินเกือบ 20,000 ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมเพราะรถคันนี้มันก็อยู่ที่ 64,000 แล้วบวก 20,000 ก็กลายเป็น 84,000 นะครับ มันอาจจะ เกินตัวมันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อาจจะมีคำถามไว้นะครับฝาก ท่านทั้งหลายที่เข้ามาดู ก็วันนี้ผมคงไม่ได้ทำคลิปยาวครับก็จะทำคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับก็อาจจะโชว์ให้ดูว่า มันมาถึงแล้วนะครับที่สั่งไปก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวยังไงถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมจะลองไป วิ่งทริปสั้นๆก่อนอาจจะวิ่งจากบ้านไปแท่นชาร์จแล้วก็ไปลองดูว่ามันชาร์จได้จริงหรือเปล่านะครับไม่ใช่ซื้อมาแล้วไปเสียบหัวชาร์จแล้วมันชาร์จไม่ได้นะครับแล้วก็ไปตายกลางทางสรุปต้องเอากระบะที่บ้านไปขนกลับอยู่ดี ก็เดี๋ยวยังไง น่าจะเป็นคลิป EP 3 ครับที่ผมจะลองวิ่งไปดูว่า เวลาทำตัวชาร์จแล้วเนี่ย นะครับเสียบเข้าไปกับตัว AC ชาร์จที่ Charging Station แล้วมันใช้ได้จริงหรือเปล่าแต่ผมก็คิดว่าน่าจะใช้ได้จริงนะครับเพราะเขาก็โฆษณาว่ามันใช้ได้จริงแล้วก็อันนี้มันก็ทำมาเพื่อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ไม่แพงนะครับไม่แพง ก็ประมาณ500กว่าบาท เดี๋ยวยังไงถ้าผมทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จแล้วมันใช้งานได้จริงถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็ ทิ้งข้อความไว้ได้นะครับเดี๋ยวผม ลงลิงก์ในแอปออนไลน์ให้นะครับ ว่า ผมซื้อมาจากแอปไหนนะครับ แล้วก็ ราคาไม่แพง มีตั้งแต่300 บาทจนกระทั่งถึงเป็นพันนะครับ แต่300 บาทผมว่ามันถูกเกินไปนะครับสำหรับ ไฟแบบนี้เพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย อย่างน้อยก็500 กว่าบาท ผมว่ามันก็ยังพอฟัดพอเหวี่ยงวัสดุก็ใช้ได้นะครับเป็นพลาสติกแข็ง ฝั่งนี้ก็ใช้ได้ครับมีฝาปิด แล้วก็มี ไฟที่จะบ่งบอกว่า สถานะพร้อมใช้นะครับมันจะเป็นไฟเนี่ยถ้าเสียบไปปุ๊บสีแดงมันขึ้นเนี่ยก็แสดงว่ามันมีไฟป้อนเข้ามาในตัวปลั๊กสถานะพร้อมใช้ โอเคครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจนะครับยังไงก็ ถ้าท่านชอบก็ <coughs> กด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ เผื่อจะมีคลิปอัปเดตในอนาคต นะครับ แล้วก็ทิ้งข้อความไว้ได้ครับ นะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้อยากให้เปลี่ยนแปลงอะไรทำอะไรยังไงนะครับก็ทิ้งไว้ได้นะครับ ผม นะครับเขาเรียกว่า เปิดที่จะรับฟังเรื่องของ คำแนะนำเสมอนะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกทีนะครับตอนแรกว่าจะทำคลิปสั้นๆนะครับนี่ก็ล่วงเลยมา10 นาทีกว่าแล้ว โอเคครับผม ยังไงขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบไปตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ